จริงแล้วพวกเราก็มีอยู่คันเดียวแหละฮะนะครับแต่แท็กซี่สองคันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ่อเกะกะครับผม
เออให้เกียรติแฟนคลับพี่ด้วยนะคะแฟนคลับพี่ตรากตรำหน้าดำมาถึงกาญจนบุรีนะคะ
แกหนู
แกนคะให้เกียรติแฟนคลับตัวเองด้วยค่ะแฟนคลับแกนหน้าไม่ได้ดำค่ะแกนไม่เอาลูกไม่เอาแฟนคลับเขาอุตส่าห์ตามมาไปว่าเขาหน้าดำ
นี่บัว
ไม่ไม่ ตอนแรกกัดก้นอยู่ไงแล้วพอหันไปหาแฟนคลับแล้วลืม เขามีความบากบั่น
บอก
มานะอดทนพยายามมา
ไอ้
มานะ
จนถึงตอนนี้
เหี้ยเจ็บ
สามัคคีมีวินัยใส่คุณธรรมก้าวไกลสู่อาเซียนขอบคุณค่ะ
ใช่
คืออะไรคืออะไรครับผมนะฮะ
คืออะไร
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยแก หนูว่าเราสามคนอ่ะอยู่ด้วยกันแล้วแหละพี่
เรามาจากช่องวันนะครับ เดี๋ยวพี่แกนอยู่คนเดียวนะฮะ
หมายถึงว่าเหลือแกนไม่เต็มอยู่คนเดียวอะค่ะ
อยากให้เวลาช้าๆนิดนึงครับผมเขาเมารถเมารถนะฮะ
ค่ะ สวัสดีช่องวันสวัสดีแฟสโนยานะคะ
จังเลย อ่ามัสโนยานะครับอ่าขอยาแก้ปวดให้พี่แกรนด้วยครับผมนะฮะ
อ่านชื่อป้ายทุกร้าน
อะไรวะ
ตอนนี้พี่แกรน
ตอนนี้ฉันปวดหัวมากกับพวกแก
ปวดหัวกับผมมากเลยครับผม
สวัสดีคุณพี่ร้านจักรทองนะคะ
สวัสดีครับเราจากช่องวันนะฮะโอ้
เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดนัดเจเจนะจ๊ะ ตลาดนัดเจเจนะจ๊ะคุณพี่ สวัสดีราชวิถีคลินิกนะคะ
สวัสดีครับผม
เอาไปเยอะ
แม่สิวกำลังขึ้นพอดีเลยช่วงนี้นะคะ
มาข้างล่างก็ได้นะครับ ลงลงไปตรวจสิวก่อน
แกลงไปตรวจสิวก่อนมีแท็กซี่จอดรออยู่เดี๋ยวแกนั่งตามไปก็ได้
เฮ้ยตรงนี้ก็มี แผ่น Beauty Care
Hand beauty care hello you know you know you know what I'm saying I don't know I am saying
เขาอยู่ นอนกันมา แล้ว
ตอนแรกมีพนักงานอยู่นะ พอพี่พูดปุ๊บพนักงานวิ่งเข้าร้านเลยอะ สวัสดีบ้านมาเฟืองเคสเฮาส์นะจ๊ะ
Guest house
ออกเยสเหรอคะ
Guest ค่ะน้องแกน
เนี่ย
อ่ะ
เป็นซะอย่างเงี้ยยาแก้ปวดให้พี่แกด้วยครับผม
มาจาก คุณพี่คุณพี่คุณพี่วินมอเตอร์ไซค์
สวัสดีค่ะ
คุณพี่คะคุณพี่ เดี๋ยวน้องกำลังจะไปตลาดนัดเจเจนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับพวกเราได้ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะไปแจกลายเซ็นมีของมาแจกต่างๆมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักทุกคนทักทายทุกคนนะที่ตลาดนัดเจเจนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพวกเราจากช่องวันนะคะ ออกมาดูได้นะคะ
คุณพี
ออกมาดูได้เลยนะคะคุณพี่ค่ะ
่ เดี๋ยวคุณพี่จะไปไหนคะ เดี๋ยวคุณพี่ไปกับเราอ๋อนำทางไปเลยนะคะ
ไปกับเรา
ไปสั่ง
ตลาดนัดเจ
นำทาง
อ๋อ
เจนะคะ
ไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยาม
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะรปภ
คุณพี่ Security นะคะ
Security ค่ะพี่เขาไม่ต้องเฝ้าแล้วค่ะ ตามพวกเราไปที่ตลาดนัดเจเจค่ะ
พวกเรามาจากช่องวันนะคะคุณพี่
สวัสดีค่ะ พี่ไม่ต้องเฝ้าแล้วตามพวกเราไปที่ตลาดเจเจเลยค่ะ
ให้เกียรติหน้าที่การงานเขาด้วยนะคะ
อ๋อ
แต่ว่า
แกนหนูหนูก็ชวนคนอื่นเหมือนกันค่ะ
ใช่ ถึงแม้ว่าวันนี้ไม่ได้ตามพวกเราไม่เป็นไร แต่ว่ากลับไปบ้านนะคะ
เปิดช่องวัน
เปิดช่องวันดูจะได้เจอพวกเราแน่นอน
ใช่ค่ะโลโก้ช่องวัน O N E one
Yes
yes
ต้องบอกว่าช่องวันของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่ละครที่ดีรายการก็ดี
รายการวันจันทร์นะ ได้ใจ เอาไหมเพลงค่ะ เอออ้นไหนอ้นลองร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิซิงเกิล
เป็นไม้ที่น้ำมูดด่วนนะคะ
ซิงเกิลที่มีซิงเกิลเดียวในชีวิตนะคะอ้น
ไม่เป็นไรครับผมสวัสดีครับพวกเราในช่องวันนะครับใครที่เคยเห็นหน้าผมแล้วผมก็สตาร์เองนะครับ
โอนเปลี่ยนเรื่องไง
แบรนด์สตาร์นะคะเดี๋ยวตามไปเจอพวกเราได้ที่ตลาดนัดเจเจนะคะคุณพี่
วันนี้มากับพี่แกรนด้วยครับผมสวัสดีครับ พบกับเราด้วยนะครับ
อีกอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราตูนะครับกินข้าวเสร็จแล้วเจอกันที่เจเจนะครับผม
ใจเย็น
ตลาดนัดเจเจนะจ๊ะ
นะฮะ นะครับอะไรนะครับพี่เมื่อกี้พูดกับผมใช่ไหมครับ
พี่แวะข้างทางก็ได้ มีปะวะ
dead air เลย
อะไรวะ
อ่านะคะ
ข้างทางมันให้แล้วค่อยแทรกเข้าไป
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ตลาดนัดเจเจแล้วนะคะ
ปิดไฟก่อน
นะครับสำหรับชาวรถทิพย์นะฮะทางนู้นนะฮะใครที่รักการขายตั๋วนะครับก็ไปถึงแล้วนะติดตามพวกเราไปได้
กูจัดสถานที่แป๊บนึง นั่งลำบากเลย
จากรถเมล์นะครับโอ้โหไปเจอกันได้ที่นี่เลยนะครับ
พวกเราจะมีไปแจกลายเซ็นนะคะ
ครับผม
ของกินน้ำชงต่างๆมากมายให้พี่ๆ
ก็เลยมีมีของมาแจกด้วย
นะคะ ใช่นะคะได้พบปะกับพวกเราตัวเป็นๆตัวจริงๆเลย
ครับพี่จีบใช่ไหมครับผม
นะคะคุณพี่ไม่สนใจน้องเลยอ่ะ
เขาเขาพูดกับแฟนอยู่
เอาเหรอเอาเหรอ คุณพี่สวัสดีนะคะ
ช่วยให้เกียรติโทรศัพท์ที่พี่เขาคุยด้วยค่ะ
เออนั่นน่ะสิคะ
เออ ใช่ใช่ใช่
สวัสดีคุณพี่คะกำลังจะเดินรถไปที่ตลาดนัดเจเจใช่ไหมคะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะพวกเรามาจากช่องวันนะคะวันนี้เดี๋ยวจะมาโปรโมทละครให้คนได้รู้จักกัน
รถติดเขาด่าพ่อมันเนี่ย
ใช่นะคะคือนอกจากละครแล้วยังมีรายการดีๆอีกมากมายทางช่องวันของเรารวมถึงช่วงเวลาข่าวและคืนนี้ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่สิบเอ็ดจะมีอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ได้ไปต่อ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกเลยว่า The Star ปีนี้สนุกมากจริง
พูดง่ายๆว่าตกรอบเองมันไม่ได้ต่อ
ๆใช่นะคะก็
แล้วใครเชียร์ใครขอให้โหวตเลยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะเก้ากับเก้า
เงาะไหมคะพี่สามโลร้อยค่ะพี่สามโลร้อย อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคะที่เห็นอยู่นี้ใช่ไหมคะขายเงาะใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่พวกเรามาจากช่องวันค่ะ
น่าจะได้แต่ไม่ชวนดีกว่านะคะ
น่ารักการแต่งตัวอ้น
สวัสดีนะคะ